สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับประเด็นในตอนล่าสุดในเอลบาฟก่อนที่ในตอนนี้พวกลูฟี่นี่อยู่ในปัจจุบัน และมันก็เป็นเกาะที่เป็นเนื้อหาในภาคใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเปิดตัวใช่ไหมฮะ และหลังจากที่ได้มีการยืนยันนะว่า ล่าสุดในตอนนี้พวกลูฟี่อยู่ที่เอลบาฟมันก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น และหนึ่งในเรื่องราวพวกนั้นที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าคนยักษ์พวกเขานั้นได้มีการคุยกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โดยที่พวกเขานั้นพูดออกมาประเด็นหนึ่งนะว่า พวกเขานั้นจะไปรายงานเรื่องนี้กับเทพดวงอาทิตย์ โดยที่จากคำพูดพวกนี้ก็จะน่าตกใจนะว่ามันเนี่ยน่าจะหมายถึงเทพดวงอาทิตย์นิกะซึ่งมันคือความสามารถและก็พลังของลูฟี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขาได้เห็นลูฟี่ในร่างเกียร์5นิกะพวกเขานั้นก็ยังตกใจเลยนะว่าลูฟี่เหมือนกับนิกะที่เป็นเทพดวงอาทิตย์และจากคำพูดนี้นี่ก็หมายความว่าดอลลี่และก็โบกี้พวกเขาทั้งคู่นั้นรู้จักเทพดวงอาทิตย์นิกะแล้วก็พวกเขานั้นก็รู้จักนะว่านิกะมีหน้าตาและก็รูปร่างเป็นยังไง ซึ่งในตอนแรกผมคิดว่าดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยอาจจะรู้เรื่องราวพวกนี้มาจากเรื่องเล่า พวกเขาเนี่ยก็เลยรู้นะว่านิกะมีหน้าตาและก็ลักษณะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดที่ปากคนยักษ์พวกเขานั้นพูดขึ้นมานะว่าจะไปรายงานเทพดวงอาทิตย์ มันก็เลยเกิดการเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมานะว่าที่เอลบาฟมันมีเทพดวงอาทิตย์หนึ่งคนที่อยู่ที่นั่น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเทพนิกะตัวปลอมหรือแม้กระทั่งเขา อาจจะกำลังสวมรอยเทพนิกะ ซึ่งมันเป็นความสามารถพลังผลปีศาจของลูฟี่ก็เป็นได้ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเผ่าคนยักษ์พวกเขาในบูชาดวงอาทิตย์ ซึ่งนั้นก็น่าจะเป็นเทพนิกะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจที่จะมีใครบางคนเนี่ยปลอมตัวเป็นเทพนิกะแล้วก็สวมรอยนะฮะ อยู่ที่เอลบาฟแล้วก็ตักตวงผลประโยชน์ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดคนคนนั้นสวมรอยเป็นเทพเจ้าของเอลบาฟเนี่ยเขานั้นจะได้รับการบูชา และก็ได้รับการช่วยเหลือจากเผ่าคนยักษ์ขนาดไหน เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดได้มีจุดสังเกตนะว่า ขนาดบ้านเลโก้ของเผ่าคนยักษ์กับขนาดบ้านเลโก้ที่พวกนามินั่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีขนาดที่มันแตกต่างกัน โดยที่เผ่าคนยักษ์นั้นก็จะมีบ้านขนาดใหญ่ ส่วนปราสาทเลโก้ที่พวกนามินั่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันนั้นมีขนาดเล็ก เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่มนุษย์ธรรมดานั้นอาศัยอยู่ใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าเทพดวงอาทิตย์ตัวปลอมเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในปราสาทเลโก้นั้น แล้วก็มีขนาดตัวเท่ากับมนุษย์ธรรมดาและเขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเงาปริศนา ที่กำลังรอคอยกลุ่มหมวกฟางนั้นมาที่เอลบาฟก่อนหน้านี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่ก็จะหมายความว่าเทพดวงอาทิตย์ตัวปลอมเนี่ยเขานั้นคือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่เอลบาฟและเลโก้น่าจะเป็นความสามารถและก็พลังของเขา ที่ใช้ในการสร้างปราสาทและก็บ้านคนยักษ์ก็เป็นได้ แต่ว่าก็จะมีหนึ่งประเด็นนะว่าเทพดวงอาทิตย์ตัวปลอมเนี่ยเขาน่าจะเป็นเทพดวงอาทิตย์ที่เป็นสายเลือดของนิกาคนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นว่าจอบอย หรือว่าคนที่มีความสามารถนิกาคนก่อนเนี่ยเขานั้นก็จะมีขนาดตัวที่มันใหญ่เหมือนกับคนยักษ์ซึ่งมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เอลบาฟมันอาจจะมีลูกหลานของจอบอยคนก่อน ที่สวมรอยเป็นเทพดวงอาทิตย์ตัวปลอมอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะว่าเทพดวงอาทิตย์อีกคนเนี่ยเขานั้นจะเป็นศัตรูร่วมมิตรกับพวกลูฟี่ที่มาถึงเอลบาฟกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดมีการต่อสู้กันแล้วลูฟี่เขานั้นใช้ร่างเกียร์5นิกะขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นเหล่าคนยักษ์ก็จะได้เห็นว่าลูฟี่เขานั้นคือเทพเป็นดวงอาทิตย์นิกายคน ซึ่งมันก็น่าจะทำให้เผ่าคนยักษ์นั้นสับสนและในตอนนั้นมันก็อาจจะได้มีการต่อสู้และก็ปะทะกันระหว่างเทพแห่งดวงอาทิตย์จากเอลบาฟและก็เทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะซึ่งก็คือลูฟี่ในร่างเกียร์5หลังจากนี้ซึ่งก็น่าสนใจนะว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์จากเอลบาฟเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังแบบไหนจะมีความสามารถของไฟหรือความร้อนหรือเปล่าหรือว่าเขานั้นจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่มันใช้ในการเลียนแบบและก็แปลงร่างเป็นนิกะ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะได้เห็นว่าความสามารถของปีศาจเนี่ยนอกจากมิสเตอร์ทูที่มีความสามารถในการกลายร่างเป็นคนอื่นในตอนนี้ก็ยังมีเดวอนที่มีความสามารถจิ้งจอกเก้าหางในการแปลงร่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องวันพีซนี้จะมีความสามารถของปีศาจที่ใช้ในการกลายร่างและก็เลียนแบบนิกาได้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าขนาดเนื้อหาในภาคเอเคสมันยังมีความสามารถที่บอนนี่เธอนั้นก็สามารถเลียนแบบและก็กลายร่างเป็นนิกาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันจะมีเทพเป็นดวงอาทิตย์นิกาตัวปลอมนั้นปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกและก็น่าตกใจอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องราวพวกนั้นจะได้เป็นการยืนยันว่าลูฟี่เขานั้นคือเทพนิกาตัวจริงและในตอนนั้นมันก็อาจจะได้มีการโชว์ความสามารถและก็พลังเพื่อเป็นการตัดสินนะว่าเขาเป็นเทพนิกาตัวจริงและในตอนนั้นลูฟี่ในร่างเกียร์5ก็อาจจะได้มีการปลุกความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ที่มันเป็นความสามารถของนิกาและเทพดวงอาทิตย์จนเหล่าคนยักษ์ที่ได้เห็นนั้นเชื่อนะว่าลูฟี่เขานั้นคือเทพนิกาตัวจริงและเขาคือจอยบอยที่กลับมาแล้วก็เป็นเทพดวงอาทิตย์ที่เผ่าคนยักษ์ได้เคารพและก็บูชานั่นเองนะฮะ แต่ว่าการปรากฏตัวของเทพดวงอาทิตย์จากเอลบาไปคนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนและความวุ่นวายขนาดไหน ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ